งานแข่งเกมต่อสู้สุดยิ่งใหญ่ในไทยกลับมาอีกแล้วครับ กับงาน TGU สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ผมก็ไม่พลาดเช่นเคยครับ ไปดูกันดีกว่าครับว่าภายในงานมีอะไรกันบ้าง ตามมาตามมาตามมา เรามาดูด้านนอกงานก่อนเลยครับ มากันที่จุดแรกกับสินค้าที่ขายในงานครับ มีทั้งเสื้อกางเกง อุปกรณ์เสริมต่างๆ แล้วก็มีจอยโยกขายด้วย จอย leverless ก็มีขายด้วยนะครับ แน่นอนว่ามีให้ลองด้วย ใครมางานที่เป็นผู้เล่นสายจอยมือหรือคีย์บอร์ดเนี่ย ลองมาจับจอยโยกกันดูครับ ให้ความรู้สึกโอ s คูลมากๆเลยครับ จะมาลองจับจอยแบบ leverless กันดูก็ไม่เสียหายนะครับ ถูกใจแบบไหนเนี่ยก็สามารถซื้อในงานได้เลยนะครับ แถมผมยังได้ลองเกม Iron Saga ที่เพิ่งเปิดให้เล่น demo ใน Steam ไปไม่นานนี่เองครับ ใครที่เป็นสาย Super Robot เนี่ยน่าชอบกันแน่ๆครับ ได้ลองเล่น Getter ในแบบเกมต่อสู้เนี่ยมันฟินจริงๆเลยครับ ไปดูกันที่มุมอื่นกันบ้างครับ กระแสยาดมที่กำลังมาในวงการ fighting game เนี่ยก็มีแจกด้วยนะครับ เอาไปดมในงานกันให้หัวเย็นๆกันไปเลยครับ ใครเดินมาเหนื่อยๆก็มีมุมนวดเพื่อสุขภาพด้วยนะครับ ปีนี้บอกเลยว่าคนมาเยอะกว่าปีที่แล้วมากเลยครับ มีคนมาร่วมงานแข่งขันรวมกันกว่า ห้าร้อย คนเลยทีเดียวครับ ว่าแล้วก็ถึงเวลาเข้างานกันแล้วครับ งานปีนี้มีเกมต่อสู้ให้แข่งขันกันมากถึง สิบสอง เกมเลยนะครับ โคตรจะเยอะ มีทั้งเกมเก่าเกมใหม่ และบางเกมก็มีการเก็บคะแนน World Tour ด้วยนะครับ นอกจากโซนแข่งเกมแล้วก็มีมุม Play with Pro ให้เพื่อนๆ ได้มาลองปะมือกับเหล่ามหาเทพจากทั่วโลกอีกด้วย งานแข่งปีนี้เกมที่มีผู้เข้าแข่งขันมากที่สุดก็คือ Tekken แปด นั่นเองครับ อยู่โซนด้านในสุดเลย ผู้คนหนาแน่นมากๆ ผู้เข้าแข่งขัน สองร้อย กว่าคนครับ แถมมาจากหลากหลายประเทศอีกด้วย วันนี้ผมก็มาแข่งเช่นเคยครับ และด้วยการแข่งขันระดับนานาชาติเช่นนี้ มหาเทพจากทั่วโลกจึงมารวมตัวกันครับผู้ผมเนี่ยเปิดมาก็เจอผู้เล่นระดับต้นๆจากอินโดเลยครับ เล่นเฟงอย่างโหด อันนี้ก็เป็นภาพคร่าวๆนะครับของการแข่งของผม ไปต่อที่สาย loser ครับ ผมก็ชนะผ่านน้องไปได้ครับ หลังจบการแข่งก็ได้ทำความรู้จักกับน้องเขา แล้วก็ได้ฝึกเล่นด้วยกันครับ แต่ก็ยังไม่จบครับ ผมต้องไปต่อในรอบถัดไปครับ ซึ่งก็ไปเจอกับพี่คนเกาหลีครับ ที่เขาเนี่ยเล่นหัวหลังได้โหดมาก แบบว่าแก้ทางไม่ถูกเลยครับ หัวหลังนี่ผมก็ไม่ชอบการต่อ combo ของเขาอยู่แล้ว combo string ของเขาเนี่ย สับสนครับ ไปไม่ถูกครับ ตกรอบไปเลยครับ หลังจากตกรอบแข่งจบไปแล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถเล่น casual ได้อยู่นะครับ เล่นกับเพื่อนๆ พี่ๆ ในงานได้แบบสบายๆ เลยครับ หรือจะไปดู pro player แข่งกันต่อในรอบสายลึกเนี่ย ก็เชียร์กันมันมากเลยครับ ลุ้นทุกแมตช์เลย ที จี ยู เนี่ยเขาจะมีจัดงานแข่งนี้แทบทุกเดือนเลยนะครับ งานในวันนี้เนี่ยถือเป็นงานแข่งประจำปีที่ใหญ่ที่สุดครับ ก็สามารถติดต่อข่าวสารการแข่งเนี่ยได้ที่เพจ Tiger Uppercut ได้เลยนะครับ คราวหน้าผมจะไปงานไหนอีกก็อย่าลืมกดติดตามช่อง PASTIME FEVER กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ